ตั้งแต่เปลี่ยนเครื่องมาเป็นเบนซิน อย่านะโอ้ดิ ง่ายเห็นมันนูอยู่ริวยิวเจียวอยู่อย่างเบนซินอยู่นะ แม่ไม่ได้เดินพื้นมานี่บุกแรกไอ้เจ้ามาเราลอกเลยก็เคยยังว่าหูบาดอยู่หันแหละ งอรู้กองดีตีเขาว่า หรือผู้ชาย อันนี้เรามาเจอแม่ซี่ปีนาที่ยิ่งใหญ่ จากกาตอบปัญหาตีดาในเวียงใจ ตัดสินใจรีบอกนี่ก็มาบอกเพื่อนใจ พี่แก้ว พี่แก้วพี่ทองอยู่ที่ไหนครับ พี่แก้วพี่ทองครับ เอ้าเป็นอะไรแล้วนะเรียบร้อยแล้วพวกเรา ไม่รู้ธรรมะไม่เจ็บไปพลื้อแล้วก็ท่องเอาเองพี่เดียกนำพี่ทั้งสองมาด้วย โอ้ยบักแก้วบักต้องเอ้ยคนเงาที่บ่มีธรรมะมันต้องมีความฉลาด อย่าแรงหมากใจน้องเมียให้กูไปกันจ้ะ เดินไม่ทันแล้วด้วยจำพื้แล้วมาอยู่ในกระเป๋า ให้กูกระเป๋ากันเดี๋ยว อยู่ในกระเป๋านะ โอ้อย่าใส่อย่างเดียวนะ อย่าใส่อย่างเดียวกันเป็นยังไงเอาไปนุ่งกลานอยู่เลยแก้วเบียร์ที่ใต้ห้อง โอ้ยรำคาญแท้เว้ยเอาลงข้างนี้ ออกมาอยู่แล้วข้างนี้เป็นยังยังเปล่าหลูใกล้หลอกคออยู่แล้วอะ ไม่รู้อยู่เปล่าน้อยแล้วนะมึงอยู่ไปก่อนจะคุยกับใครไปก่อนอ่ะ ขอประจำนำโยตานิตรุนาจัก จืนใจหนัก อทุกชีวิตที่รู้ปริศนา ยาตีหนึ่งตัดป่าตึงปาราออดแสงจุริยามืดกาม ยังมีนำก้าววัง หรือยังมีนำก้าววัง เราชี้ให้เห็นเพียงสั้นๆพี่น้องครับ คนเราจะรวยจะจนด้วยฐานะนั้นมันหาใช่เป็นอุปสรรคต่อการทำดีไหม คุณงามความดีมันเกิดกับผู้ทำดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เพราะฉะนั้นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิต หาได้เป็นผู้ที่มาจากความร่ รวยไม่ แต่ความร่ำรวยก็หาเป็นอุปสรรคต่อการทำดีไม่ นายสายชนและพรรคพวก รออยู่หน้าพระมหานครพรุ่งนี้เช้าจะเข้ากราบทูล เพื่อที่จะตอบปัญหาต่อพระธิดาศรีสุดา กระผมจะนำท่านผู้ชม มาที่สำนักวัดโพเอนอีกสักครั้ง ท่านอาจารย์มีความกังวลเป็นห่วงเป็นใยต่อทิพย์อุบล จากไปเกิน7 วัน เกิน2 อาทิตย์ เกินเดือน ไม่กลับคืนมา เกรงว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น นายเปียกและพูนแก้วถูกเรียกขึ้นมาพบ อาจารย์จะตัดสินใจอย่างไรกับเรื่องนี้ พักติดตามมาดิครับท่าน ตอนนี้เกินสัปดาห์ที่ลูกย่า ตอนนี้หนุ่ยนี่เธอไม่กลับวัด เกินสัปดาห์ที่ลูกย่ายังไม่กลับมาวัด บงจีชัด ว่าตอนนี้มันน่าจะมีปัญหา อย่าประมาทเรามาคิด ว่าเป็นลูกเทวดาอนิจจาสังขารา หนุ่ยนามีแน่นอน เธอต้องสืบความหรือตามกา เหล่านี้เรื่องให้รู้ ต้องสืบความตามก้าวน้องสาวจะให้รู้ ไปตามปูเป็นศิษย์ ที่พ่อเคยสอน อันเดลูก นี่พ่อเองกังวลและไม่บายใจมาหลายวันและลูกเออนายเปียกนายปูนแก้ว ไม่ทราบว่าเรื่องไรครับอาจารย์ นี่มึงยังไม่รู้ลูกว่าที่ผู้บนมันไป จ้านพูดแต่ตรงนี้มึงก็รู้อยู่ว่า7 วันนะมันกลับมาครั้ง แต่นี่มันเดือนกว่าแล้วลูกไม่กลับมาเลยดิ โอ้ นี่แสดงว่าน้องทิพย์อุบลตั้งแต่ไปจากวัดโพเอนไม่เคยกลับมาครับไม่เลยลูกเออ โอ้ผมเข้าใจว่ากลับมาพบท่านอาจารย์แล้วไปพวกเราไม่เห็นเพื่อเวลาไปบิณฑบาตแต่อาจารย์หรือกวาดวัดอยู่ ไม่กลับมาเลยลูกอ๋อ แล้วใครกันนี้นะนี่แต่อาจารย์ต้องใจอยู่ มันไปไล่วันแล้วนี่เดือนว่าแล้วครับ มึงจำได้ไหมลูกวันนั้นมันไปขึ้นกี่คำกูมันลืมจะดิแต่ไปก่อนก้าวปันซ่ากลับก่อนก้าวปันซ่าเดี๋ยวอาจารย์ในเปียกเดี๋ยวมันจำแมน เปียก เปียกเออ เปียก เปียก ไอ้อุบาทป่าเรียกเลยวาดโย น้องทิพย์อุบลนั้นไปขึ้นกี่คำวันนั้นจำได้ไหมอาจารย์ใหญ่ตั้ง ฮะงั้นนะ ไอ้อู้ถึงกัน ว่าน้องทิพย์อุบลนั้นเคยขึ้นกี่คำฮะ มึงพูดได้ดังขึ้นดังน้องทิพย์อุบลนั้นไปขึ้นกี่คำปักวาดนะ จะเขียนนักหน้าว่าวาดดีตายนี่ น้องทิพย์อุบลไปขึ้นกี่คำฮะแต่มันหน้าตุ่มไหม พอบิดหน้าตัวเจียนถูเพราะว่าเบ้ามันเครื่องดับ รำคาญไม่ชุด ไปขึ้นกี่คำมาน้องทิพย์อุบลก็ค่อยๆว่าไปขึ้นกี่คำ นั่นแหละวันไปมันขึ้นกี่คำขึ้นกี่คำมาลูกมาไม่ใจไปขึ้นกี่คำที่อะ นำไปวันไรอะว่าวันนั้นกูกี้ว่าเจ้านู่นปล่อยแรง อย่าไปแรงกันมาเริ่มไม่รู้วันน้อย ไม่มีได้สักสิ่งเดียวนี่มันรำคาญไม่มีชุดท่านนั้นแมวมันแมวแต่มากกว่าตายเคยเอาที่ไปยอมหน้าแมวเคยอะ แมวเมียแต่ให้ลูกกินนมยันเอาซี่เอาจกโตกแฉน้ำไปตาจนหน้าแดงหัวแดงลงมาม่าจำไม่ได้ไม่รู้จัดอะไรมันก็ตาย ไอ้บาทหลวงนี่แหละลาว กูเห็นโอมเลยแหละว่านี่เอ็นดูมาแล้วเต็มเต้าแล้วเปื่อนไม่ใช่อ้อนเติมช่วยป่อนแมวตัว มันเติมช่วยมากวัดนะ แล้วมามันกวาดแต่แล้วหรือไม่กวาดแต่เวอร์มาจีบไม่เอาไปเอาแมวขุดนู่นเออใช่ใช่ใช่ ว่าไม่ได้เลยแล้วเหลือหรุนนี่ จะไปพูดมันแต่มันไม่รู้ไอ้ได้นี่บาปกรรมเหมือนตัวมันเอง มันไปขึ้นกี่คำได้หลกไล่ขึ้นมันกาแต่ขึ้นช่องคำเบอร์สามคำ เออจำไม่ได้นี่จะจำไม่ได้แล้วรำคาญเพื่อน แต่เจอตามมัวแต่ ใจตำปลื้อเนี่ยอาจารย์แต่ไม่ปลื้อแต่อาจารย์บายใจไปจ้ะเพราะน้องเทวบุตรเป็นลูกเทวดามันไม่แน่ลูกเออเราอย่าไปคิดปนนั้นแม้แต่ปู่ป้าปู่เข้าก็ยังพังดินก็ยังตาล้มลมก็ยังต้องยุด เขาว่าแล้วว่าเนื้อฟ้ามันยอมมีฟ้านั่นก็โตกันแล้ว ไอ้นั่นจริงที่เออ เนื้อกว่ามีกว่าแบบเราเนื้อตีมามีกลากดำเอาเหลาเอาเหลา แต่ตึงอีตำเพื่อยัง ตามแม่ลูกตามเพราะว่าเราอีรอคอยไม่ได้ถ้าเกิดเรามันไปได้ถูกได้ยากอาจจะไปพบก็เราไม่รู้ว่าสิ่งที่มันพบคืออะไร ไอ้นั่นจริงนะ นั่นแหละถ้าเราไปพบก็นอหมายดองมันกันตายห้องนะ ถ้ากันตายใจดีมากอ่ะให้ไม่กลักดำทุกนอหมายตอดไกมึงอย่านักกู้ติแต่อย่าไปควังมันนี่จานพูดตัวนี้กลับ ท่านี้สู้ตามไปลูกตามไม่พบ ไม่รู้มันอยู่ไหนก็ตั้งเกตและกันอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ ท่านี้ถ้าพบแล้วมันพบแล้วเขาเลย เขาเลยถ้าพอยังชัวใจที่มานี่ แต่มันน่าจัด ถ้าพบอาจารย์พบบอกว่าอาจารย์ไว้กลับ แต่ถ้ามันไม่กลับไม่กลับกูได้นัดใจได้ที่มาเลยนี่ ไม่กลับขึ้นมาที่ เราตั้งกวดเลยนี่ อย่าไปพูดกับมันอย่าไปพูดกับมันดูกันพูดอยู่คนเดียว แต่ตึงถ้าปันเฮแหละครับคือน้องติบอุบลนั้นมันเป็นคนมีวิชานั้นแต่พอมันไม่กลับปั๊บตึงเราไปบังคับคราวนี้คนไม่รู้ว่าผมรังแกคนชราคราวนี้ผมก้าวไปตึงมันริดมากว่าผมริดมากก็ใช่อย่าหยุดนี่ ก็ใช่หมากระเปอนี่ ไม่พลื้อลูกพอจัดการเองเหลืองเนียนพอใจกล้องดีเชื่อที่มาโดจัน ดีนี่ลูกกูอะไรนะแทบกับต้นเนาะ มันเป็นอะไรอาจารย์เป็นน้ำนี่ลูกเป็นน้ำนี่ มันเป็นเวทมนต์คาถาลูกคือไม่ความว่าสิ่งนี้เทวดาให้มาแล้วถ้ามันดื้อขึ้นมาเราใจไม่ดื้อไม่กินของแรงว่าดื้อไหม อยากกินของแรงนี่ ครับไอ้นี่ผมรู้แล้วครับแต่ไม่ความว่าพอตึงเราว่าไม่ใจลูกไม่ว่าถ้ามันไม่ดื้อเราอย่าว่าลูกนั่นนะก็ถ้าไม่ดื้ออย่าว่าใจที่มาเรื่อยๆไปนี่ แต่นี้ถ้าสมมติว่าเราพูดแล้วใจที่มาไปจากนั้นไป มวยตายแล้วกู เอาไม่ตอกหรือปลานูกระแรงปลานี่กระร่มอยู่ ใส่ลูกเอาไม่ตั้นใจ แต่ถ้าสมมติว่ามันดื้อครับดื้อกับเราพูดไอ้ไรไม่ต้องพูดกัน เพื่อนนี่ตายนี่ ไม่น่าเลี้ยงมันไป เดี๋ยวเต้ตุกเรื่องพุทธใจได้เรื่องมันเปะ มันเรื่องไอ้ไรเสื้อกูมันเอาไปเย็บกอดสิ นั่นดูนี่มึงเหรอว่าทางนั้นทุกวัน อันน่ารถมันจะเคยให้หนังแล้ว เคยรถต้องแต้วพอหนังแล้วมันช่วยอันพวงมาเลยก็มั่งก็ใจเกียร์นี่เปลี่ยนเกียร์นู่มั่งบดเกี่ยวเหยียบมันก็มั่ง ใส่ที่มึงเล่นไม่เข้าเรื่องอ่ะเอ็นดูแล้วว่ามันยุ่งอีตายทอกแหละ คันนี้ไอ้นี่ลูกนากาท่านี่ถ้าเทผู้บนไม่ดื้อมึงอย่าเที่ยวว่าขึ้นเพราะถ้ามันทุกกาท่านี้แหละมันจะแรงโอนไปนานแล้วต่อยังมีกำลังครับจำให้ดีลูกนะตามให้ปอบรืบแล้วว่าคนจะรามาที่นี้หรือไม่รืบไม่อยากครับ ว่าเพื่อยันพุทธังแรงอ่อนพุทธังแรงอ่อนนั่นเลย ธรรมังแรงอ่อนธรรมังแรงอ่อนสังกังแรงอ่อนสังกังแรงอ่อนอ่อนด้วยทิศเทวดาซ่อนอ่อนด้วยทิศ เทวดาซ่อนเทวดาซ่อนอ่อนด้วยพุทธังธรรมังสังฆัง งอกันจะเปียกพวกกูลืมตามไล่วันแหละมันยุ่ง อันนี้กูลืมมึงจำอยู่ข้ามาลูกในเปียกข้ามาได้ช่วยกันสองคนลูกข้าไปสองไว้นะ จำแล้ว จำปลื้มไม่บอกที จำไหมนะ แล้วซ่อนคิ้วหน่อยอย่าพูด เหมือนกันนั่นแหละ พุทธังแรงอ่อนว่าตามพุทธแรงตั้งอ่อน พุทธังแรงอ่อนพุทธังตั้งแรงอ่อน แรงอ่อน แหละมีกลัวแต่ไปนี่เหล่ากับเรากูกันทำมังแรงอ่อนทำมัง มังแรงอ่อนแรงอ่อน สร้างกังแรงอ่อนสร้างกังมันไม่แรงอ่อนนั่นมาขั้นนั่น ว่าตามนี้สร้างกังแรงอ่อนร่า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 งกังกัง แรงอ่อนแรงอ่อนอ่อนเป๊ะจีอ่อนเป๊ะ แต่ตั้งแต่ได้แกงได้หาย อ่อนด้วยจิตเทวดาซ่อนอ่อนด้วยจิตเทวดาซ่อนจิตเทวดาซ่อนอ่อนด้วยพุทธังธรรมังสังฆังอ่อนด้วยมังตั้งมังกังอ่ะ พุทธังงอนมังงอนงอนเทวดาซ่อนอ่อนด้วยพุทธังธรรมังสังฆังไอ้ได้วะกูตองก็กูนี่ ไอ้กูอีดเลยไอ้ อ่อนด้วยจิตเทวดาซ่อนอ่อนด้วยพุทธังธรรมังสังฆังเอานี้ตาอ่อนด้วยจิตเทวดาซ่อนอ่อนด้วยพุทธังธรรมังดาดาดามังสังฆังดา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 สังฆังกัง ไม่หวาเลยที่ การเดี๋ยวมึงเหนียวได้คุยเอาไปไหน คุยตายไงบาทหลวกนี่เราละ กูไม่เอารอบเร็วไวกับผู้ง่ายเชื่อนนี้แล้วว่าเลย ไม่ก็ให้ผู้ใหญ่ตะวีบเลยให้แกไว้กับกูกรานน้องเลยว่าอยู่กับอาจารย์บำเน็ตเลยมึง ฮะก็การโยได้อิ่มเบียร์กูแม่เอ้ย ยังกี่บาทแล้วมาไม่บาทหนึ่งนะ แล้วไม่มันดีมเลยก็นั้นแล้วก็ไม่ได้อีตีบกูแล้ว มึงอย่าชวนพูดมันดิ อยากได้ตีบแล้วมันเพื่อจ้อลุดไก่ใจให้ก็ไม่รวย ไม่ว่าแหละตีมันไม่ว่านี่ล่ะมึงเหงาเถอะดู ว่าจะดีกว่างว่าตูกไหมมันไม่ว่านี่ไม่ว่ากันแล้วไปกันนั้นว่าเบอร์นี่ ว่าแล้วที่พูดตั้ง แรงอ่อนนะที่ ตั้มบ้างแรงอ่อนนะที่นะ นาที่เปียไม่มีเรื่องคำเดียวจังมันละ ต่อไปเลยถ้าข้างแรงอ่อนนะที่นะ มันแกงหนูตั้มเต้าเดี๋ยวแหละ แกงปลาเนี่ยตั้มเต้าหัวกันละ กูยิ่งโลกโตแต่จริงไอ้พี่นี่ไว้ ดูที่ตั้มเต้าอ่ะกูแกงนะ เขาย่อไม่ย่อนี่ ไม่มีแต่ว่ามันดีๆขึ้นนั่นจัดเกิดมาเพื่อใจกำโดยแต่มันกำเปอนี่ เที่ยงเหล่าไม่ใช่เที่ยงแรงปลอมมันนี่ ว่าไปว่าไปจบไม่ว่านี่ ก็แล้วไปว่าเปอ กูตั้งแรงอ่อนนะมั่งแรงอ่อนด้าข้างแรงอ่อนนี่ ป้าตายเรื่องก่อนปลาจันก่อนเด่นจันล่างไปทำการกูแล้ว กูตายกูแล้วล่ะ ไป ไม่ไปนี่ ก็แล้วไปเบอร์นี่ งอนนี้ซื้อความตามก้าวตามน้องเจ้าละ อยากรู้นักตอนนี้อยู่ที่ไหน เรามาสร้างอาจารย์จากซาไลบุกไปสืบความ ตอนนั้นหรือตามน้องนาง อย่า ตามน้องนาง ต้องนั่งเหลือออกกินเรียกแห้งทันที ให้ปอมันก้าวปอกันเรียบร้อย เบี้ยเองมึนกับมึงเนี่ย ย้อนมาที่หน้าพระมหานครไผ่สาลี ยักษ์อัศการมันรอคอยเพื่อจะเอาความรู้จากผู้อื่น โอ้ แน่นอน ดูเหมือนคนแปลกหน้า มันจะต้องเดินทางเข้าไปตอบปัญหาแน่ๆ ถ้าจำเป็นที่จะต้องขอความรู้จากมัน หยุดก่อนไว้ ข้าจะไปตอบปัญหาพระธิดา ข้าได้ความรู้มาแล้วเดี๋ยว คุยกันก่อนไอ้เพื่อนยาก <laughs> มันยืนจ้องมองมนุษย์เหล่านี้ก็รุดปลื้มใจ จะก้าววังใน กูรู้ว่ารู้จะตอบปัญหา แต่ก่อนจะป้านไปนี่ในปารา กูอยากรู้คำตอบปัญหานี้มีว่าอะไร อาโปรดบอกข้าวหรือลาวความ หรือนี่ไปตามจริง มึงเล่าความตอบความไม่ตามจริง กูตามสิ่งประวังที่สงสัย